ซึ่งพระเจ้าอชาตศัตรูเมื่อถูกแนะนำอย่างนั้นเนี่ย ก็มีรับสั่งให้จับพระเจ้าพิมพิสารนะครับให้เอาไปไว้ในเรือนอบให้อดข้าวอดน้ำจนกว่าจะตาย เรือนอบก็คือเรือนที่ไว้สำหรับลมควันนักโทษนะครับสั่งห้ามไม่ให้ใครเข้าเยี่ยมยกเว้นแม่ของพระองค์คือพระนางเวเทหิ อนิจจาพระราชาผู้ทรงยิ่งใหญ่ผู้ทรงธรรมผู้เป็นที่รักของเหล่าข้าราชบริพารและประชาชนชาวแคว้นมคธทั้งหลายบัดนี้ถูกพระราชโอรสผู้กบฏสั่งจองจำให้อดข้าวและน้ำจนกว่าจะสวรรคต พระนางเวเทหิผู้เป็นพระมเหสีก็จนปัญญาไม่รู้จะทำยังไงสงสารพระสวามีพระนางจึงแอบเอาอาหารครับห่อใส่ในขันทองเล็กๆแล้วก็เหน็บซ่อนไว้ที่ใต้ชายพกทุกครั้งเวลาเข้าไปเยี่ยม พระเจ้าพิมพิสารก็ได้กินอาหารนั้นก็อยู่ได้ก็ไม่ได้เป็นอะไร ต่อมาเมื่อเจ้าชายอชาตศัตรูรู้เข้าก็สั่งห้าม